กราบนมัสการพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ผมในนามหัวหน้าหน่วยงานสำนักงานรักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ครับได้รับมอบหมายในการที่จะนำกำลังพลส่วนหนึ่งนะครับมาฟังธรรมนะครับบัดนี้ก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วนะครับผมขออนุญาต นมัสการเรียนเชิญพระอาจารย์ได้กรุณาแสดงธรรมนะครับ เนื่องในวัน มาฆบูชา
พวกเรามีกัลยาณมิตรชักชวนมาฟังธรรมก็นึกถึงเหมือนพระศาสดาสมัยเป็นพราหมณ์ชื่อโชติปาละเนี่ยคติกาละก็ชักชวนพระศาสดามาได้ฟังธรรมได้เห็นพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนพระพุทธเจ้าของเราซึ่งโชติปาละนี่แหละเป็นพระชาติเดิมของพระเจ้าของเราแต่พระศาสดาบอกว่าการได้เห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตเนี่ยเป็นการเห็นที่ยอดเยี่ยมกว่าการเห็นทั้งหลาย องค์จึงเรียกว่าเป็นการเห็นที่ประเสริฐเรียกว่าทัศนานุตตริยะ ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นส่วนใหญ่บางทีคนชอบบอกอย่างนั้นฟังดูเหมือนจะถูกตามหลักของพระพุทธเจ้านะแต่พระเจ้าจริงๆบอกว่าทำกรรมอย่างไร รับผลของกรรมอย่างนั้น ผลของการทำกรรมคือปาณาติบาตหรือฆ่าสัตว์เนี่ยพระศาสดาบอกว่าผลของมันคือ นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ถ้าเราทำไม่ได้บ่อยผลของมันคืออะไรพระศาสดาบอกว่าวิบากอย่างเบาคือเป็นไปเพื่ออายุสั้นถ้าไม่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บมาก พระศาสดาบอกว่าอย่าเบียดเบียนสัตว์พระเจ้าบอกการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดนะทำยังไงแม้เธอเนี่ยจะแบกมารดาบิดาด้วยบ่าทั้งสองข้างทำการนวดการอาบการดัดท่านอุจจาระปัสสาวะลดเราบนบ่าทั้งสองข้างตลอดหนึ่งร้อยปีการกระทำเช่นนี้ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลยส่วนบุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทายังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดานี้เป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด
อยากให้พระอาจารย์ได้เมตตาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของทานนะครับ
นี่พระเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรเพราะพระสารีบุตรถามพระเจ้าว่าให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ให้ทานอย่างไร ได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ให้ทานแล้วเนี่ยเขาหวังผลในทานเขามีจิตผูกพันในผลเขามุ่งการสั่งสมเขาคิดว่าตายไปเราจะได้เสวยผลของทานนี้แบบต่อมาเนี่ยเขาคิดว่าให้ทานเป็นการดีทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาบางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าบางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้แต่ให้เพราะว่าเชื่อตามฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อนสุดท้ายนี่เขาวางจิตคิดยังไงเขาคิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจโสมนัสใจพวกนี้ได้แค่ผลใหญ่หมดนะไปเป็นเทวดาแล้วเทวดาสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาพระองค์เรียกว่าอาคามี กลับมาในสังสารวัฏนี้ดังนั้นพระศาสดาจึงบอกว่าสารีบุตรบุคคลบางคนเนี่ยให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตครั้นตายแล้วพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังบอกสารีบุตรหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามีผุดเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งในสุทธาวาสภพซึ่งมีห้าชั้นอวิหาตปาสุทธสาสุทธสีอกนิฏฐาและหลังจากตายจากสุทธาวาสก๊อกสองนี่ผู้เจ้าตามดูไปตลอดนะครั้งแรกดูว่าอ่ะทำบุญแบบเนี้ยแล้วได้ไปไหนออกไปเป็นพรหมกายิกาแล้วตายจากพรหมกาไปไหนไปสุทธาวาสแล้วตายจากสุทธาวาสไปไหนปรินิพพาน
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาแสดงธรรมทุกท่านนะครับกราบพระอาจารย์พร้อมกันครับ
อืม ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มา กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ